สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ป้าเบญจกายก็นะจะนำภาพของการประดิษฐานงานนะมาให้ทุกท่านนะได้รับชมแล้วก็ได้ร่วมอนุโมทนากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ คลิปวันนี้นะคะที่ถ่ายทำทั้งหมดตลอดจนจบคลิปนะคะเป็นการถ่ายทำที่นะคะ มหานครปัญจมณีตำบลนะบ้านไร่อำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมินะคะสถานธรรมแห่งนี้เป็นสถานธรรมส่วนตัวนะคะแล้วก็ใกล้ๆกับบ้านน้องข้าวหอมนะไม่ห่างจากบ้านน้องข้าวหอมเท่าไหร่นะแล้วก็ป้าเบญจกายก็ไปทำงานสถานที่แห่งนี้นะคะบ่อยนะก็ถ้านับได้ก็หลายครั้งอยู่นะคะเพราะว่าสถานที่แห่งนี้ซื้องานที่ร้านนะคะ ประมาณ 3-4 ชิ้นแล้วนะคะเท่าที่นะคะป้าเบญจกายจำความได้นะประมาณนี้นะคะแล้วก็นะคะพอวันที่เราไปถึงนะคะไปประดิษฐานงานนะเรายังไม่ได้นำธรรมจักรนะคะประดิษฐานสู่แท่นนะเลยนะคะเราได้นำธรรมจักรมาประกอบด้านล่างนะคะเพื่อที่จะให้เจ้าภาพนะคะได้เห็นความใหญ่ของตัวชิ้นงานนะคะแล้วก็ความสวยงามของตัวชิ้นงานนะคะธรรมจักรนะคะอันนี้นะคะเป็นธรรมจักรหินทรายนะคะเป็นธรรมจักรหินทรายขนาดใบนะคะกว้างนะคะอยู่ที่ 1.60 เมตรนะคะความสูงอยู่ที่ 3 เมตรนะคะแล้วก็ลวดลายนะเป็นลวดลายลายไทยนะคะเป็นการประยุกต์ลายไทยนะคะให้เข้ากับ ตัวงานธรรมจักรนะคะส่วนด้านล่างนะคะก็เป็น กวางนะคะเป็นกวางนะคะแล้วก็ ตัวชิ้นงานนะคะเป็นการไม่ได้ทาสีนะคะเป็นการลงมันนะคะกันน้ำนะคะซึมเข้าผิวงานนะคะเจ้าภาพผู้หญิงนะคะพอใจมากนะพอใจแล้วก็ถ่ายรูปนะคะหลายมุมนะคะทั้งถ่ายกับลูกศิษย์ลูกหาที่มาในงานนะคะงานนี้นะคะไม่ได้มีการ เชิญแขกนะคะแต่อย่างใดนะอันนี้เป็นคนสนิทเป็นลูกศิษย์คนสนิทแล้วก็ ท่านเจ้าสำนักนะคะมาเท่านั้นนะแล้วก็ไม่ได้นิมนต์พระคุณเจ้านะเพราะว่าอยาก เจ้าของสำนักอยากจะทำพิธีแบบใช้จิตใช้ใจน้อมนะคะน้อมเพื่อที่จะประดิษฐานงานชิ้นนี้นะคะพอถ่ายรูปกันพอหอมปากหอมคอแล้วนะคะก็อยู่ในช่วงพิธีการนะที่ทางร้านจะต้องนำนะคะธรรมจักรขึ้นสู่แท่นแล้วนะคะอาจารย์ผู้ชายก็นะคะสวดมนต์นะคะน้อมนะคะน้อมใจไปนะคะแล้วก็หลังจากนั้นพอสวดมนต์เสร็จนะก่อนที่อาจจะยกธรรมจักรขึ้นแท่นนะคะก็มีการลงอักขระนะลงอักขระ เขาเรียกว่าอะไรลงยันใช่ไหมนะประมาณนั้นนะลงยันแล้วก็ป้าเบญจกายก็มองก็งงๆนะคะเพราะว่าอ่านไม่ออกเพราะว่าอักขระนี้มีเป็นความเข้าใจเฉพาะตนนะแต่ความหมายนะเป็นสิ่งที่สูงค่าแน่นอนนะคะก็นะเจ้าสำนักนะผู้ชายนะคะก็ลงนะคะลงอักขระนะเสร็จแล้วนะคะเราก็ยกแท่นธรรมจักรนะคะวางทับลงไปนะคะหลังจากนั้นนะคะก็ประดิษฐานงานนะคะแล้วก็เป็นการประดิษฐานงานที่ราบรื่นนะคะราบรื่นมากเพราะว่า ตัว ชิ้นงานนะคะก็ไม่มีการแตกสลายนะแตกสลายแต่อย่างใดนะคะก็ประดิษฐานอย่างเขาเรียกว่าอะไรผ่านฉลุยนะคะผ่านฉลุยแล้วก็นะคะเห็นภาษากายของทุกคนแล้วมีความปิตินะคะเพราะว่า งานสวยถูกใจนะสมการรอคอยนะเพราะว่างานที่ร้านนะคะ การแกะสลักหรือว่าสั่งแกะสลักต้องใช้เวลานะเพราะว่าคิวงานแน่นมากนะคะหลังจากนะที่เราประดิษฐานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งนะคะเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับการมาส่งงานที่นี่นะคะเจ้าของสำนักนะอาจารย์ผู้หญิงและอาจารย์ผู้ชายมีความเมตตามากนะคะก็นำปัจจัยนะหรือว่านำเงินนะมาแจกทานให้กับพวกเรานะคะซึ่งป้าเบญจกายก็ได้ด้วยนะคะแล้วก็ได้ครบนะคะได้ครบทุกคนที่มาในงานนี้นะคะก็ปิตินะคะได้ทั้งบุญนะคะแล้วก็ได้ทั้งปัจจัยกลับบ้านด้วยนะคะถือว่าวันนั้นเป็นการส่งงานนะที่มีความสุขนะคะอีกงานหนึ่งเลยนะคะหลังจากนะเราได้รับ เงินนะคะหรือว่าค่าขนมนะที่เจ้าของสำนักให้พวกเรานะแล้วเราก็ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันก่อนกลับนะคะก็มีความสุขมากนะแล้วก็เดินชมบรรยากาศรอบๆนะ ถ้าใครชอบนะคะถ้าใครชอบสถานที่ที่เป็นไม่มีคนพลุกพล่านนะคะแล้วก็ ชอบถ่ายรูปกราบพระแล้วก็ ถ่ายรูปกับพญานาคนะคะก็สถานที่แห่งนี้มีเยอะมากนะคะที่ให้ถ่ายแล้วเราก็ไม่ต้องแบบ ไป เดินทางไปตรงนั้นตรงนี้นะคะก็คือมาที่เดียวคือครบเลยนะคะพิมพ์คำว่ามหานครปัญจมณีนะคะแล้วก็มาตามแมป Google ได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะขอบพระคุณนะคะทุกท่านนะคะที่ฟังจนจบเดี๋ยวคลิปหน้านะคะเรามาเจอกันใหม่นะคะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ